ตอนนี้เอเลียสเขากำลังทำความสะอาดตู้เย็น
งวดกวนบวก89งวดนี้บอกผิดกูต่อยตู้เย็นนะ
เอเลียสนายทำอะไรอยู่ฉันนึกว่านายแช่ตู้เย็น
มึงเข้าใจไหมเบนว่ากูถูต้นไม้ขอเลขไม่ได้ผลเท่าไหร่กูเลยต้องเปลี่ยนมาถูตู้เย็นหลังจากที่ถูเสามาถามต้น
แล้วงวดนี้นายไม่ถูกใช่ไหม
จะไปถูกหาแล้วเราซื้อ01มันออก90ห่างกันนิดเดียวเอง
คือตอนนี้เอเลียสนั้นเขาคงโดนหวยแดก คนบ้าอะไรถูหวยกับตู้เย็นเอาล่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าเราเคยวางแผนแกล้งเอเลียสโดยการยัดเข้าใส่ตู้ครั้งหนึ่งแล้วเราจึงมีแผนจะทำอย่างนั้นอีกครั้งแต่จะเปลี่ยนจากตู้ธรรมดาเป็นตู้เย็นแทนคิดว่า work นะงั้นเราตามนี้เลยเราไปดูที่เอเลียสเคยโดนในตู้กับข้าวใช่ไหม งั้นก็ไปดูคลิปกันเลย
ถ้าไม่ปล่อยกูจะชักว่าวนะนี่กูบอกก่อน
ขอโทษน้องชาย
ไอ้เบน
ตอนนั้นเราแค่ขังเอเลียสไว้แล้วก็ขึ้นรถพาทัวร์ไปทั่วเลยละแต่คราวนี้เราจะทำมากกว่านั้นนั่นก็คือเราจะพาเอเลียสนั้น ไปท่องเที่ยวในป่าแล้วก็ให้เขากระโดดน้ำเล่นแบบฝืนใจนะขั้นตอนแรกของแผนคือเราจะให้เขาเนี่ยผลักเอเลียสเข้ามาในตู้เย็นเอ้ยฉันจะมีแรงเหรอนายจะต้องเป็นคนทำไม่งั้นเอเลียสจะสงสัยฉันนายเหมาะที่สุดแล้วแค่ผลักเข้าไปและดันตู้เย็นไว้เข้าใจไหมเอ้ยเข้าใจฉันจะรีบไปช่วยเอาละฉันจะไปดันไว้ช่วยนายแล้วก็จะเรียกเจคมามัดด้วยจัดเลยเฮ้ยตื่นเต้นอะไรนะโคตรตื่นเต้นเลยไปจัดกันเลยดีกว่า เฮ้ยเอเลียสมีน้ำเหลือไหม
น้ำเหรอ
น้ำในตู้เย็นข้างบนหมดแล้ว
น่าจะเหลือสักขวดมาเอาเด
ไหนอะ
ไหนนี่ล่ะอันตราย เตี้ยมึงทำอะไรนะ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเบนรีบมาดันช่วยฉันแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วเจ๊คมานี่เร็วเฮ้ยเขาข้อไม่หยุดเลย ความเย็นเท่าไหร่ฉันว่าควรลดความเย็นลงนะ
ใครกูจะแข็งอยู่แล้ว
ปุ่มบนตัวนั้นมันเพิ่มเฮ้ยแล้วตรงนี้ล่ะไม่ตรงนี้ไม่ใช่
มึงพากันกดอะไรเนี่ยติ้งติ่งไม่ได้ติมละปล่อยกู
เจ๊กเร็วเข้าสิ
ปล่อยกู
โว้เขาจะดันออกมาแล้ว
แปลงร่างมาแล้วเด้อตู้เย็นแช่แข็ง
แต่ฉันไม่เป็นเทนเอเลียส
ก็มาเลยครับ
เจ๊กเร็วเข้าสิเอาเชือกมา มัดเลยมัดเลยเร็วเข้า
เฮ้ยพวกมึงรวมหัวกันนะวะ
เฮ้ยเสร็จได้ยังฉัน จะเอาไม่อยู่แล้วอย่าออกมา รีบมัดเร็วเข้าเจ๊ก
กูยังไม่ตายมึงรีบบอกกูไม่แช่เย็นทำไมนะ มึงคิดว่ามันร้อนเหรอ
รีบปิดไว้ดันไว้อย่าให้เข้าห้องมันได้นะ
ว้าว กูจะกัดมึง
ดันไว้ ขอโทษน้องชาย
ทำขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษกูก็ได้มั้ง มึงจะพากูไปไหนนะ
ฉันจะพานายไปเล่นเอเลียส
มึงจะโยนกูลงน้ำแล้วให้กูพายตู้เย็นใช่ไหม
เป็นไงบ้างเอเลียส
สบายดีมั้ง
อยู่ในนั้นนายหายใจออกไหม
มึงเป็นห่วงกูได้เหรอฮะ พี่เหี้ย
เฮ้ยไปกันเลยดีกว่านะพร้อมหรือยังเอเลียส
พร้อมสุดๆแล้วมั้งเนี่ย
ขอโทษน้องชาย
ฮะมาเลยครับ
รีบปิดไว้ อย่างนั้น โอ้พระเจ้าช่วยจะเข้าโค้งแล้วจับไว้แน่นๆนะคราว มันจะไหลไหมเนี่ย หาที่จับไว้คราว มีโค้งอีกแล้วเฮ้ยให้ตายเหอะ
โค้งหักศอกเลย
ไปอยู่ในตู้เย็นกับเอเลียสได้ไหมเนี่ย โอ้โหพระเจ้าช่วย
เมื่อกี้ไม่ใครบอกจะเข้ามานะ
ในนั้นสบายไหมเอเลียส
ใครมันเอาผักบุ้งไม่แช่ตู้เย็นแล้วไม่ไปผัดกินมันเน่าหมดแล้ว
ผักบุ้งตัวเองหรือเปล่าใส่ไว้จนลืมอ่ะเฮ้ย
ระวังกูด้วยนะวะ
3 3 2 1โอ้พระเจ้าช่วยตัวนั้นไม่คราบอะไรก็ไม่รู้ หมามันขึ้นไปขี้ใส่ตู้เย็นแล้วหรือวะเนี่ย แผนขั้นต่อไปของเราก็คือแบบนี้นะเดินไปตามทางนั้นแล้ววางไว้ตรงกลางพอเอเลียสเปิดออกมาเขาก็จะสดชื่น
จะสดชื่นอะไรวะ
คราว นำมาเป็นคนถ่ายนะเดี๋ยวฉันจะยกเอง ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ก็ฉันแค่มาพยุงเฉยๆเนี่ยนะเอาว่าฉันจะช่วยเต็มที่เลยกันนะแจ็คเนี่ยนายมัวแต่ทำอะไรของนายอยู่เนี่ยยกช่วยฉันหน่อยสิ
ใครมาเบ่งขี้เท่านี้วะ
ระวังระวังนะแจ็คระวังนะหัวแจ็คแจ็ค
หลบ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 
หัวเขาดันออกมา
โล่งแล้วกู
เฮ้ยเอเลียสเยี่ยว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอเลียสนี่นายเยี่ยวเหรอเนี่ย เอเลียส โอ้พระเจ้าช่วยโดนขางแกงฉันน่ะมันจะทำขนาดนั้นไปขี้แล้ววะใครจะเยี่ยวก็ห้ามไม่อยู่หรอกนะ นายยังไม่ใส่เลยเนี่ยเอเลียส เราจะไม่รอนายเยี่ยวแล้วนะเอเลียส
เฮ้ยรอก่อนนะวะ
เฮ้ยใครมันจะบ้ามายืนอยู่นายเยี่ยวล่ะ เฮ้ยตู้เย็นคงใช้ต่อมาได้แล้วล่ะตู้เย็นบูดแล้วมั้งเนี่ย
จะพากูไปไหน
เอเลียสอย่าดิ้นสิ
กูเมาตู้เย็น
เฮ้ยกว่าจะมาถึง น้ำหนักฉันลดแน่ ฟังนะทุกคนขั้นตอนต่อไปของเรานั้นก็คือเราจะหันประตูตู้เย็นไปทางด้านลำธาร พอเขาเปิดออกแล้วก็นะ เขาจะสดชื่นเลยล่ะ
ไปกูอยู่ที่ไหนนะไอ้เบน
มันมาอยู่แล้ว
ฮะมึงพลาดแล้วเสือกมึงคงขาดแล้วสนราชบัญชาสนราชบัญชา สนราชบัญชา นี่มัน
ขอโทษน้องชาย
น้ำกี่เป็ด
ขอโทษน้องชาย
น้ำกี่เป็ดมึงไอ้เบน เจอกูแน่
ฉันลงทุนพานายมาอาบน้ำขี้เป็ดแล้วนะเอเลียส
มึงดูตัวกูถลอกนะ เฮ้ยกูจะใส่ใครดีวะมึงก่อนแล้วกัน
โอ๊ยเฮ้ย
มึงตาย มึงจะหยุดมา
ไม่หยุด
ไม่หยุดละแล้วจะมันจะ วะน้ำทิ่มตูดกู